สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ออกอากาศประจำทุกวันทำการแรกของสัปดาห์ ผ่านช่องทาง Facebook MTS Gold และช่องทาง YouTube MTS Gold Group ครับ โดยเป็นการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำประจำสัปดาห์สำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กิจรัตน์ หิรัญยศิริประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุกจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนครับ ในต้นสัปดาห์นี้หลังจากที่ เราหยุดเมื่อวานนะครับ รู้สึกพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดอีกวัน ก็เป็นวันหยุดพันเรานิดหนึ่ง ตลาดทอง ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ แต่ค่อนข้างจะเป็นทิศทางไซด์เวย์ดาวนะครับ ค่อนข้าง ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแรงกดดันหลังจากที่ ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้น ซึ่ง ดอลลาร์ก็ แข็งค่าขึ้นมาทดสอบ แนวต้านสำคัญนะครับ ที่บริเวณ 93 คือ dollar index ก็เป็นจุด แนวต้านบริเวณ 93 ถึง 93.4 เนี่ย dollar index ถือว่า เป็น high เดิม คราวนี้ ต้องมาพิจารณาว่าเหตุผลที่ดอลลาร์จะแข็งเนี่ย ตอนนี้ มาจากเรื่องเดียวคือตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีขึ้น แต่อย่าลืมนะครับว่าการดีขึ้นนั้นเนี่ยเป็นการดีขึ้นแบบ การกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็เหมือนกับการดีขึ้นแบบระยะสั้น คล้ายๆกับที่เฟดพูดเรื่องของ inflation rate ที่น่าจะเป็น ระยะสั้นๆแค่นั้นเอง ภาวะเศรษฐกิจ โดยองค์รวมเนี่ย ต้องบอกว่า ยังไม่ได้ดีขึ้นมากมาย คนยังว่างงานอยู่เยอะเหมือนกัน แต่แน่นอนตัวเลขมันลดลงนะครับ ตัวเลขมันลดลง ฉะนั้น ในเชิงวิเคราะห์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องของ ความผันผวนและความไม่แน่นอน รวมทั้ง ความสัมพันธ์ เชิง ตรรกะที่ถูกต้องกับผิดเพี้ยนเนี่ยมันมีเป็นเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามี QE ฉะนั้นถามว่าต่อจากนี้ราคาทองน่าจะมีทิศทางอย่างไร ตอบว่า คงต้องรอข่าวสำคัญอีก2วันที่เฟดจะประชุมและแถลงในวันที่ 28 กรกฎาคมคือคืนพรุ่งนี้ ถ้าการประชุมของเฟดมีถ้อยแถลงออกมาในนโยบายที่ยืนยันของเดิม ทองน่าจะขึ้น ถามว่ายืนยันของเดิมคือยืนยันอะไร หนึ่งยืนยันว่าการ tapering QE น่าจะมีแต่ว่าอีกไกล คืออีกราวๆไม่น้อยกว่า 3 เดือนนะ หรือราวๆต้นปีหน้า อันที่สองคือภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่เจริญเติบโตดีนัก เพราะว่า เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ออกมาหลายๆตัวเนี่ยมันดีผสมกับไม่ดีนะครับคือถ้าเทียบกันเดือนต่อเดือนแต่ว่าโดยองค์รวมแล้วเนี่ยต้องถือว่าแค่ทรงๆหรือไม่ค่อยดีนะเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้มันเป็นการกระตุ้นด้วยเงินของภาครัฐเยอะมากนะครับเข้ามายังได้แค่นี้เอง กระตุ้นเยอะมากอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าตัวเลขหลายๆตัว มันซ้อนกันไปซ้อนกันมาแล้วมีความสัมพันธ์ในเชิงหลายๆครั้งก็ตามกันไปหลายๆครั้งก็กลับพลิกณขณะนี้ต้องบอกว่า dollar index อยู่บริเวณ 92.6 ซึ่งอยู่ในระดับสูงถ้าความผมจริงๆ dollar index ควรจะอยู่บริเวณ 91 มากกว่าการที่ดอลลาร์แข็งไม่น่าจะมีประโยชน์ใดๆต่อสหรัฐอเมริกาเพราะการที่เศรษฐกิจจะฟื้นเนี่ยดอลลาร์ควรจะออกเพราะว่าถ้าดอลลาร์แข็งการขาย สินค้าอะไรต่างๆก็น่าจะลำบากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็เป็นหนี้เยอะอยู่ฉะนั้นถ้าเงินอ่อนเป็นประโยชน์มากกว่าก็ต้องมาดูกันครับว่า dollar index จะฝ่าด่านสำคัญที่ 93 จุด บริเวณ 93.4 บวกลบแถวนี้ได้หรือไม่ ซึ่งในส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่น่าจะผ่านได้ อันนี้พูดถึงระยะสั้นฉะนั้น ตอนนี้จุดสำคัญก็คือการ เฝ้าดูถ้อยแถลงของเฟดหรือปฏิกิริยาว่า เฟดจะว่ายังไงสำหรับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ กับเงินเฟ้อที่สูงขึ้นแน่นอนครับดอกเบี้ยเขาก็คิดว่าคงไม่ขึ้นนะครับปีหน้าทั้งปีคงไม่ขึ้นก็คือยังเป็นนโยบายผ่อนคลายทางการเงินแต่สิ่งที่ตอนนี้นักลงทุนดูก็คือ tapering QE และสิ่งที่ทองคำรองก็คือความชัดเจนของการ tapering ทองคำมีแนวรับสำคัญที่ 1,794 หรือบริเวณ 1795 นั่นเอง ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาแบบมีนัยสำคัญ หมายความว่ามีวอลุ่มเยอะๆเนี่ย โอกาสที่จะหลุดลงมาได้ก็มีสูง แต่ถ้าหลุดลงมาด้วยวอลุ่มบางๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะดีกลับ ก็น่าสนใจว่าภาพรวมของตลาดจะเป็นอย่างไรมันเป็นทั้งความยากและความกดดันในขณะนี้ทองไทยยังคงได้เปรียบอยู่ เพราะว่าเงินบาทที่อ่อนวันนี้ที่ทองร่วงลงมาเพราะว่าเงินบาทมันแข็ง แล้วก็ทองนอกเผอิญลงมา5เหรียญจากเมื่อวานก็เลยต้องร่วงทองไทยทองไทยก็จะมีแนวรับสำคัญระยะสั้นนะครับ 27,900 ทองแท่งของไทย แนวต้านก็ 28,250 สำหรับทองตลาดโลกก็จะมีแนวต้านสำคัญที่ 1,815 เหรียญ ซึ่งเห็นว่าชนหลายทีก็ร่วงเลย แล้วก็แนวรับสำคัญ 1,794 95 ฉะนั้นกลยุทธ์ณขณะนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ไซด์เวย์ก็ต้องมีความระมัดระวังในการลงทุนและรอบคอบมากขึ้น ก็หวังใจว่านักลงทุน ใน MTS Gold เราก็จะ พยายาม ทรงตัวในสภาพตลาดที่ยากลำบากในขณะนี้ หวังใจว่าทุกคนก็จะสามารถทำกำไรจากการลงทุนได้ดีนะครับ โอเค ขอให้ท่านโชคดีและปลอดภัยจากโควิด สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับคุณหมอครับ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ในวันที่ 2 สิงหาคมครับ เวลาประมาณ 9:30 น.ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ